เขาไม่คิดว่าเป็นลูกชิ้นหรอกเขาจะคิดว่าเป็นมันนึ่งก็ขายดีเมื่อก่อนขายวันละ20 โลนะแล้วตอนนี้ก็เลยเป็นช้าก็เลยเทแม่งเลยก็เลยกลายเป็นไอเดียไปเลยมะขามเปียกไม่มีผสมอย่างอื่นแป้งเปิ้งไม่มีมีเกลือมะขามเปียกแค่นั้นแหละแล้วก็ม้าเม็ด <laughs> ตอนนั้นก็เสียบไม้แหละตอนนั้นมันขายดีเสียบไปเสียบมาก็เลยเทแม่งเลย พูดจริงๆเลยนะ มันไม่ทันคนนะเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีคนขายตรงนี้มันไม่มีคนขายขายคนเดียวก็เลยเทไปเลยมันช้ามันไม่มีมันมีคนเยอะขายดีอ่ะเมื่อก่อนขายดีเมื่อก่อนขายวันละ20 โลนะแล้วตอนนี้ก็เลยมันช้าก็เลยเทแม่งเลยเทเป็นก็เลยกลายเป็นไอเดียไปเลยสมัยก่อนจะเสียบไม้คือเหมือนโง่อะใช่เราก็ต้องรูด เขาจะคิดว่าเป็นมันนึ่ง เขาไม่คิดว่าเป็นลูกชิ้นหรอกบางคนเขาบอกว่า ซื้อ20 บาทแล้วถามน้ำจิ้มว่า อ้าวมันนึ่งมีน้ำจิ้มเลยนี่ไม่ใช่มันเขาก็ว่าอย่างนี้เขาก็บอกเราบอกไม่ใช่ แล้วเมื่อกี้เรามองครั้งแรกเป็นลูกชิ้นเป็นอะไร เพราะส่วนมากเขาจะใช้ทอดเอาใช้ย่างเอาแต่จริงๆแล้วเตาถ่านจะดีกว่าเราเตาแก๊ส เนี่ยเดี๋ยวเราลงมากินต่อที่เรายังของเรายังร้อนอยู่เลยแต่ถ้าเกิดเป็นเตาแก๊สนี่มาถึงตัวเราก็เย็นแล้วแต่สมัยก่อนเนี่ยก็คนแนะนำผิดใช้ทรายพอเราทานแล้วเหลือแล้วเราดับไม่ได้เพราะมันติดทรายไง เดี๋ยวนี้ใช้ไม่กี่เท่าแล้ว แต่นี่มะขามเปียกล้วนๆเลยนะ ชูรสไม่ใส่แล้วก็อะไรวะมะขามเปียกไม่มีผสมอย่างอื่นแป้งเปิ้งไม่มี พอกินแล้วจะขึ้นน้ำมะขามเปียกจะขึ้นมีเกลือมะขามเปียกแค่นั้นแหละแล้วก็ม้าเม็ด <laughs> เฮ้ยไม่ได้ใส่จริงเฮ้ยใส่หายค่ะลืมให้พริกไปแล้ว แต่ว่าลูกชิ้นนะถ้าจะดีไม่ดีนะขึ้นอยู่เจ้าของร้านไม่เคยเอาของเก่ามาขายนะแต่ลูกชิ้นจะล้างทุกวันจนเล็บไม่มีเล็บนะเนี่ยก็จะมาล้างน้ำทุกอย่างเลยเพราะว่าต้องบางทีมันเป็นเมือกอะคือลูกชิ้นเขาไม่ใหม่ทุกวันหรอก ก็มีหมูกับเอ็นแค่นั้น ราคาเดียวกัน3 ลูก 5เหมือนกันอันนี้นี่เอ็นนี่เอ็นอย่างนี้เอ็น นี่เอ็น แต่เอ็นเนี่ยคนจะไม่ค่อยนิยมกิน เหลือป้าก็จะให้หมาให้แมวกินจริงเรื่องจริงดีกว่าที่คนอื่นกินแล้วทิ้งอะเรื่องจริงไม่ได้ตอแหลเรื่องจริง สมมติว่าคนมาซื้อให้หมากินอย่างเงี้ยป้าก็จะแถมให้มาเมื่อก็ซื้อ40ป้าก็แถมกับไป10 บาทเพื่อว่าเนี่ยนี่เริ่มคอยแล้วเนี่ยประมาณบ่าย 2เนี่ยมันจะมาคอยแล้ว แหมอีดอกคอยกูยังกับลูกค้าเดียวไม่เคยมาให้พูดกูมั้งอีสัตว์ก็ด่ามาตามภาษาเด็กวัยรุ่นได้แบบทะลึ่งทะลึ่งเลยนะ ด่าแมว